สพฐ.จัดประชุมผอ.สพฐ.ทั่วประเทศครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานเปิดการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 เพื่อมอบนโยบายและข้อราชการในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา โดยได้มีแนวทางปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชี้แจงเรื่องโครงการพาน้องกลับมาเรียน ดร.เกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชี้แจงในหัวข้อจากผลการประเมินสู่การต่อยอดคุณภาพผู้เรียนดร.พัฒนา พัฒนาทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชี้แจงเรื่องการจัดสรรเงินดอกผลกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา ประจำปี 2565 ดร.เทิดชาติชัยพงศ์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชี้แจงเรื่องสภานักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการพาน้องกลับมาเรียน การดำเนินการนำ Active Learning เข้ามาสู่การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน เพื่อเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนไปสู่ฐานสมรรถนะ รวมทั้งได้เน้นย้ำในเรื่องของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในโรงเรียนซึ่งในปัจจุบันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังไม่ได้หายไป อยากให้ทุกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ยังต้องเน้นย้ำมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ และตั้งอยู่ความไม่ประมาท รวมถึงแผนการเผชิญเหตุต่างๆของโรงเรียน หากเกิดเหตุการณ์ขึ้น ขอให้เน้นในเรื่องของการป้องกันมากกว่าการแก้ไข ดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยและแผนเผชิญเหตุอย่างเคร่งครัด